เหียใส่อันอัน
สบายดีพี่น้อง Hello everyone มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูแกงไก่ใส่หมากผักพี่น้องแต่ว่าลัดหิวนอนแฮงช่วงนี้เฮ็ดเวียกหนักพักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ยพักผ่อนบ่เพียงพอ แต่ว่าเราน่ะก็พออยู่ นี่ทุกคน นี่หมากผักเนาะเพราะว่าไก่มันมักยืนแฮงบ่นี่แต่ก็หมุนหมุน <laughs> หมากผักหน่วยเดียว นี่ได้แล้วนี่ <coughs> นี่เราจะมาเฮ็ดเมนูแกงไก่ใส่หมากผักพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นยามเกี่ยวข้าวเป็นเมนูเป็ดเมนูไก่คันเราบ่กินพวกนี้อั่นดุจักหน่อยก็สิบ่มีแรงเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง คือแบบว่าส่วนหลายเขาเขาสิเลี้ยงไก่ไว้เฮ็ดกินยามนี้แหละเนาะเดี๋ยวเราสิเอาหมากผักไปไว้ก่อนเราสิไปเก็บผักหอม มีทั้งลาบปลา มีทั้งลาบปีกล้วย ชื่อซับนั่นแหละมันจั่งสิบ่ตกเข้าป่า พี่บ่ <laughs> ใช่มันก็เข้าป่าคือเก่าแต่ก็บ่ลึกปานใดดอก เออเห็นแต่เห็ดน้ำหมากสีบัวมันออก พวกออก เนาะพี่น้อง ผักในสวนนี่ก็พอได้กินอยู่ทุกคนเลยคันเราปลูก อืมสแปมาเบิ่งใบอันนี้ดู มันคือเกาะหลายแท้สแปมาแกะเบิ่งดวงมันก็หลายอีหลีตะกี้อันละมักเอาไปเอาไปจี้กินผู้ใดย้านบ้งเด้อขออภัยหลายๆเด้ออุ๊ยสลัดก็ยังย้านคือกัน <laughs> ย้านแรงมันอันมันเป็นกระดึบกระดึบน่ะมันก็อะเยื่องคันมันบ่กระดึบน่ะไคแน่เนาะเบิดแล้วผักเราส่ำนี้เนาะพี่น้องไปเฮ็ดแนวกินบัดนี้ ที่จริงอะไก่อะแกงใส่ปีก็ได้ แต่ว่าเราอยากกินใส่แกงหมากผัก มันก็รสชาติคนละแบบเนาะทุกคน ไปไปเถียงนาเราบัดนี้ค่ะพี่น้องล้างแล้ว พี่น้องไก่เราสับเป็นตอนแล้ว <laughs> บ่ได้หัวกวนหัวกวนหมามันตกป่อง ขามันตกแป้นเด้ฝนตกแล้วบ่นี่แม่นบ่โอ้ยตกไวเดะนี่แหละพี่น้องเขาว่าคันบ่ฮอดยามนี้แกงเป็ดแกงไก่ต้มไก่ก็บ่ได้กินเดะแต่ว่าต้มไก่เป็ดต้มไก่เป็ดต้มเป็ดต้มไก่ยามนี้ก็แซ่บแต่มันมัน มันได้กินข้าวใหม่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า แต่ว่านี้สิแกงใส่หมากผักบ่ได้ต้มเอาไก่บ้าน ไก่บ้านเรา จั่งใดพากันปรึกษากันเรื่อง อั่น จ้างรถเกี่ยวข้าว พี่น้องเอ้ย ท่ารถน่ะสิเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้ว เจ้าของรถเลาก็จนยอม เลาว่ายอมแล้ว มัน มันมาบ่ได้ คิวมันยาวแรง เพราะว่าฝนมันตกเด้ เราก็อยากเอารถเกี่ยวมันจั่งแล้วไว แต่ว่ารถบ่มี รถมันน้อย บ้านเรา บ้านเราบ่มีรถเลยเนาะแปะเนาะ มันต้องมาแต่บ้านอื่น รถก็ตัวบ่เกาะไปถ่ายพี่อ้ายเลาซื้อนั่นก็เลาอยู่บ้านเลาพู้น คิวเลาก็ยาว เลาว่ายอมแล้ว เลาว่าเขาโทรมาด่าอยู่คุมื้อเลาว่า มันแบบเกี่ยวบ่ทันเขาหั้นนะ เขาฟ้าวนำฝน ฝนมันตกห่ำ พี่น้องคั่วแล้วแล้ว ซี้นไก่ กวนมันหลายโพด ไก่มันมันเดะ <coughs> เดี๋ยวสิให้สาวเปไป อั่น ลอกหมากผักก่อนนะ
แต่มัน อันคนมันคัก
สาวแปลอกหมากผักก่อนพี่น้อง ไปล้างมาคักแน่ ไปขัดมาคักแน่พู้นน่ะ มันสิลอกยาก ที่แท้มันอ่อนอ่อน เราปิดมาใหม่ใหม่เด้ คันเราปะไว้เหิงนะกาบมัน มันแก่แล้วกาบมันหนา แม่บักผักตัวนี้มันยังอ่อนอยู่ มันสิแกงแซ่บอยู่
อืมเอาไปหันน่ะ
อือ เอาในอันเครือมันน่ะ
มันอ่อนมันก็แซ่บแต่ว่า
แซ่บบ่ เออ
มันบ่มีในในมันบ่ทันแก่ ส่วน
อืม ลอกง่ายเนาะ มันบ่เป็นตาย้านถูกมือ หมากผักปีนี้หลายแรง
แดงอยู่เด้ กิน
หมากผัก อั่น อยู่ในอันเถียงเด้พี่น้องเด้ บ่ได้ปลูกมันเกิดเองเนาะ มันมีจักหน่วยแหม มีสองหน่วยเนาะ
นี่ห้องเขาหลัก
หน่วยหนึ่งเขาลักเอา
นี่ไม่เห็น
<laughs> มีคนเอาเฉยบ่หมากผัก
เอาข้าวใครก็เอาไปเอา
เออ มันอยู่ต่ำแล้ว แล้วเขาเอา
น้องเขาได้ใส่ในงานเลย
จักอยู่หนองบ่ได้ไปเก็บเอา บัดอันนั้นฉันซื้อเป็ดมาบัดนี้สิแกงใส่เป็ด แกงใส่ไก่แล้วก็แกงใส่เป็ด สุกหรือบ่
เอาไปใส่ไกลๆบ่
บ่ผ่าเคิ่งมันดูอยากกินใจมัน
มันยังแข็งอยู่
อือ ผ่าโลด ผ่าโลดเชื่อลูกนี่
อืม นะเฮาบ่ครึ่ง
<laughs> นี่ทุกคนส่ำนี้พอดีตำ
เอาไว้แล้วมันก็ปิดนะ
บักหุ่งเจ้าเองนะ
อืม
เออบักหุ่งเอื้อยแอนเลาเอามาให้
อืมเขา ของเฮาก็เจ้าเรื่องแล้วจ้ะ
อืม พี่น้องว่า อั่น ในสีดำกับในสีขาวตัวใดมันสิเป็นต้นตัวผู้
เป็นในตัวผู้
คอมเมนต์มาเด้อทุกคน
ตัวสีดำนั่นในอัน
ฮะ
เป็นตัวแม่
สีดำน่ะในตัวแม่อีแม่วะ สีขาวนี่ในตัวผู้
หาแม่ลอกหามาใส่ตัวแม่
บัดตัวใดคะตัวมันเป็นกะเทยน่ะ
ตัวดำเลย
พอมัดใหม่ให้เด้อ
แม่บ่อยู่แล้วพ่อมัดผมให้ บ่ก็มัดผมให้ลูกพี่น้อง เพิ่งสิได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ ป้ามีบ่ได้มัดแต่ป้ามีคาเฮ็ดแนวกิน
จำเป็น จำ
หมากไหม้เด้พี่น้องหมากนาเก้ามันเน่าหมากตัวสแปรผ่ามันเน่าหมากตัวสลัดผ่านี่ก็สิบ่เน่าอีกบ่โอ้บ่เน่าเสย
มันมัน
เด้นี่ตำใส่ส้มมดแดงอีแม่ว่ะ
เราไปคือตามกินใช่
ตำใส่หมดแดงน่ะ
มันบ่มี
บ่มีบักหุ่งบ่ไก่ใส่เป็ดแกงใส่หมู
มันใส่หัว
แกงใส่บักแมดบ่ได้เด้อบักแมดเออบ่แกงก็อย่า
บ่แกงยา
แรงของ
บ่แกงยานะเป็นแกง
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิเอาในมันออกกัน
เราบ่
เอาปะ
บรรยากาศอยู่เถียงนามื้อนี้นั่งท่าเจ้าคอเจ้าแคอยู่หิวข้าว
ฮะ
เราตื่นมาแล้วก็ระบบ
เซาแปซอยอั่นบักผัก
เรามานอน
ส่วนอีแม่ก็
ชอบ
ยำบักหุ่ง
เมื่อคืนเนี่ยเรายังว่าน้ำร้านเนี่ยอยู่นะ
กินมือบาด
ว่าซ้ำเนี่ย
กิ่งแก้วก็หิวข้าวหิวอยู่ข้าวกิ่ง
บาดใหญ่ๆกันทอดใหญ่
เราเราตื่นมาตื่นแล้วเบิ่ง
เซาแปเฮ็ดตอนบักผักแกงใส่ไก่เอา
เอาเนี้ย เป็นมาต่อ
อิหยังกิ่งสบายดีเด้อ Hello Hello สบายดี Hello everyone
ยังบันที่นอนตรง
โอ้มึงเรา
บ่ก็นอนอยู่แล้วที่นอนตกใส่หัวเขาเอิ้นว่าบุญล้นทับ
เจอเป็นบุญหล่นทับไป
เป็นยัง
มันอยู่บนได้น่ะ
พูดไปไว้มาบนตากก็ได้
ยัง
บ่บอกแม่ที่นอน เอาตุ่มตุ่มห้างไก่บ่มันจะผักไว้
เดี๋ยวให้เรียกพิมพ์ไปแล้วมันขาดแล้วว่าบ่เมื่อน้ำ
หนึ่งหัวนี่
เขายังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเขาในนี้เริ่มก่อยแล้วพี่น้องข้าวเราก็เริ่มก่อยแล้วเกี่ยวบ่ทันบ่คักปานใด
ลายหมูงามแท้
เพราะว่าฝนมันมาตลอด
งามเลย
เอาแค่เอาไป
นี่คือดำแดงแล้วนี่ดำแดง
เรือล้างตู้ตัวนั้นเด้อเอาไว้เอาหลอกไว้ไปก่อน
อ่าเหลืองงามดีพี่น้องนี่คือหมักผักเนาะสีก็งามดีหมักผักนะ
ยังไงโยม
อืมใส่ลงไป
ยังยังว่าเก่าบ้าง
ขาวงามบ่ดีตำบักพริกใส่มันกับเอาข้าวเหนียวใส่พี่น้องบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อคล้ายๆคือต้มใส่หมักผักนั่นแหละแต่ว่าสิปรุงแบบคือแกงแต่ว่าคันอ้อมอีหลีก็สิใส่ผักหลายกว่านี้เนาะซี้นปลาตองพี่น้องแกงไก่แล้วก็มาลาบปลาแล้วบัดนี้
ไปแล้ว
อืม
เนี่ยหยอคุณในยอ
แค่แต่เขาลาบให้แล้วซี้นปลานะ
มันก่อนห้าวัน
เฮามาก็มีแต่ตำใส่ครกกันโลดพี่น้องซี้นปลาตองโอ้เหนียวคักขนาด
ให้เปลี่ยน
นั่นแล้วแขนรถไม่รถ
เหนียวคักอีหลี
พี่สาวกันเบิดเราก็ไปต่ออยู่เวียง เบิ่งอีพอเจ้ามาอีกเด้เราเบิ่งหาเบิ่งเจ้า
มันยังเย็นอยู่ <laughs> โพดแห้งอีหลีแกงหมักผักใส่หม้อมันเต็มหม้อคักอีหลีทุกคน เบิ่งน้ำมันแหน่ ป๊าหลายอีหลี <laughs> คือสิสุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลแล้วสลัด แหลกแล้ว เดี๋ยวสิเอาใส่บักพริกก่อน ข้าวคั่ว บ่ได้ถ่ายขั้นตอนปานใดพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องแกงไก่ใส่ผักอีตู่ อืมกะดอกกะเดี่ยวโพดแห้ง <laughs> โพดจนหม้อสิปิ้น <laughs> จักแกงหรือต้มพี่น้องเอ้ยเบิ่ง <laughs> ใส่หมักผัก แซ่บลัดชิมเบิ่งแล้ว หม้อบักใหญ่เลย อันนี้พี่น้อง ลาบปลาตอง ว่าเดี๋ยวสิใส่หม้อก่อนนะ คั่วแบบนี้นะยากเพราะว่าหม้อมันนั่นก้นมันน้อย อืมซี้นมันเหี่ย เอานะ อ้าเหี่ยใส่เหี่ยใส่อันอัน อิหยังก็อันนี้เสียดายเดะ พดแบบนี้แหละพี่น้องมัน หลายเนาะ หลายแรง ดิดตุบๆ <laughs> ป๊าดลาบปลาน่ะเป็นตาแซ่บอีหลี นี่ทุกคน ได้สองอย่าง
มันเป็นอย่าง
เบิ่งไก่ นี่ อันนี้สิเป็น อันนี้สิเป็นเมนูลาบปลาตองเนาะส่วนอันนี้ก็สิเป็นเมนูแกงไก่ป๊าเหลืองงามอีหลี โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิให้สาวแปรตำบักหุ่งก่อนเนาะแล้วจั่งสิท่ากินข้าวบ่ก็กำลังไปเอากระโตกอยู่ ปีกินกับ ลาบปลาพี่น้อง
นี่มันสิบโมง
โทรศัพท์ใหม่คนละเจ็ดโมง คุณก็เบิ่งอยู่
เขาว่ากินปีสุดแล้วสิสุดสิสวย
เจ็ดโมงเขาก็กินข้าวเช้าจ้ะ
<laughs> คือหลัดยังบ่กล้ากินอยู่เท่าซุมื้อนี้
กินเลย
กินไปกินมาแล้วสุดสวยว่าซั้น ตักแกงไก่ก่อน เอาหมักผักลงหลุมเอาตอนไก่ขึ้นเทิง ลวกมือเจ้าของนำ
มองไปแล้ว
อ้าวไวเนาะ
เป็นหยังแม่
เนี่ยละจัวจ้ะ
อ่ะหมดแล้วเนี่ยอยู่เนี้ย
หลายคนบ่หลายปานใดบ่ได้ตักหลายถ้วย
ต้นคือบ่แซ่บ ทั้งปลาทั้งไก่
Everything done.
อาจารย์มาแน่
เด้ออาจารย์นี่มันมีพร้อมเสิร์ฟหมดแล้วมาใส่
มาเร็วเร็วกิน
กินข้าวจ้ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้
ข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
อ
ข้าวเด้อ
หอมเพิ่มพี่น้อง
ข้าวเด้อทุกคน
ตอนนั้นอายนะเพิ่น
งั้นเดี๋ยวโดดใส่ตำบักหุ่งก่อน
ลืมมากินปลา
แต่มะฮุงสุก
อืม ปลาหับเลย
เอาถ้วยหน่อยมาก็ก่อนจะกินเราไปกินกับแม่
กินกับบักแม่วิญญาณ
ถ้วยหน่อยมาก็
อืมแซ่บเลย
ไปเอาสอนมาขอกิน
แกงไก่คือมันค่ะ
แม่จะย่านน้ำแลบ่กล้ามาเลย
ทำนั่งรถยัง
อย่านำหัวนะ
มันทำหนัง
กินบ่ อิ่มนะ
อืมเนี่ย
อืม
หน้าปลาครับ
นั่นเหรอ
อาหารดีอีกแล้วยำเกี่ยวเขาบ่
เมื่อวานนี้กินแกงอัน ได้ตำแซ่บ มื้อนี้บ่หลายคน
ขาดอยู่สองคน ผู้หนึ่งจะเอามอยังมามา
กินว่าหมอนะกิน
ถามนะ ถามนางกิ่งว่าแม่ไปไสแม่ไปเอาหมอ
อืมมีกังน้ำ
เอาหมอมาให้กิ่งบ่ กิ่งเอาบ่หมอ ลม
นม
เขายังอุ่นๆอยู่เอาใส่กระสอบปุ๋ยไว้
อย่าเอามือชี้ตาเด้อมันแสบ
มื้อนี้บ่งอเลี้ยงลูกโอ้
<laughs> ไม่มันจับไก่แล้วมันจะมา <laughs> แสบเปิดพ่อบริกินเขาแล้ว
เออจำแซ่บปลา
อืมไม่เสียหายก็
อืม มันเป็นแนวแซ่บๆหรือบ่หิวข้าวก็บ่รู้
มากินจีนใช่ไหม ป้าเขาก็ บิ๊กกินยังหมดละหาไก่อ่ะ
เหนียว
อ๋อ
ไก่ก็แข็ง
ไก่ก็กินมาได้หรอ
เอาบอกมัน
มาห่าน่ะเขาเนี่ยห้องแท้
มันเอา
ยังหาเขาหามันบ่เหนียวเขา
เขาจะพาเขากินบ่เบิด หาเป็นหนึ่งใหม่
อะไรวะ
ต้องหนึ่งหลาย
ยังบ่ขึ้นอยู่ก็มี
เอาลงใหม่
อืม ขึ้นกับเขาขึ้นก่อนลงกับเขายังมาลงก่อนเขาอีก ถือว่าเขาชนะ